ปรับเปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องของคดีดังกันบ้างนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่นำตัวแป้ง นาโหนดเข้าเรือนจำกลางบางขวางไปนะครับ ทางกรมราชทัณฑ์เองก็ได้วางมาตรการคุมเข้ม มีการทำประวัติผู้ต้องขังใหม่ แล้วก็มีการแยกกักโรคโควิดอย่างน้อย ห้า วันตามระเบียบครับ กรมราชทัณฑ์เองก็เผยแพร่เอกสารนะครับ โดยระบุว่าจากกรณีแป้ง นาโหนดผู้ต้องขังคดีความผิดฐานปล้นทรัพย์ ความผิดต่อเสรีภาพ พรบอาวุธปืน กำหนดโทษรวม ยี่สิบเอ็ด ปี สาม เดือน ยี่สิบห้า วัน ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ซึ่งถูกย้ายมาจากเรือนจำกลางพัทลุงเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากเป็นผู้มีอิทธิพล ต่อมาก่อเหตุหลบหนีขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช นครศรีธรรมราช ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สองร้อยยี่สิบสอง วัน โดยตำรวจได้ติดตามตัวแป้ง นาโหนดมาอย่างต่อเนื่อง ต่อมาทางการไทยได้รับการประสานจากทางการอินโดนีเซีย สามารถจับกุมตัวได้ที่เกาะบาหลีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา จนวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางการอินโดนีเซียส่งตัวกลับประเทศไทย และส่งตัวให้พนักงานสอบสวน สภ.เมืองนครศรีธรรมราช กรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวนายชวลิตไปควบคุมตัวที่เรือนจำกลางบางขวาง เนื่องจากเป็นผู้ต้องขังที่มีประวัติหลบหนี และคดีมีกำหนดโทษสูง ซึ่งต้องดำเนินการควบคุมภายในเรือนจำความมั่นคงสูง ซึ่งเรือนจำกลางบางขวางได้รับตัวแป้ง นาโหนด เมื่อวานนี้นะครับ โดยมีมาตรการควบคุมผู้ต้องขังเป็นไปตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการตรวจร่างกายผู้ต้องขังเข้าใหม่และผู้ต้องขังเข้าออกเรือนจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นบุคคลตามชื่อที่ปรากฏในหมายอาญาได้แก่ลายนิ้วมือรูปถ่ายลักษณะเฉพาะตัวบุคคลให้ถูกต้อง แล้วก็มีการตรวจสุขภาพจัดการเรื่องทรัพย์สิน พร้อมแจ้งแนวทางปฏิบัติตัวขณะอยู่ในเรือนจำและนำตัวไปควบคุมหรือว่ากักโรค และก็แยกการควบคุมตัวอย่างน้อย ห้า วันเพื่อเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้คือเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่นำตัวแป้ง นาโหนดมาที่เรือนจำกลางบางขวางเนี่ยทางนายแพทย์สมพศสังคุดแก้วค่ะหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมราชทัณฑ์ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะว่าจะมีการขังแดนไหนเพราะในกระบวนการรับตัวเนี่ยต้องผ่านระยะเวลาในการกักตัวก่อนคือต้องกักตัวก่อน
ครับ
ถึงจะนำไปขังในแดนต่างๆที่ทางกรมราชทัณฑ์เขามีมาตรการเอาไว้แต่อย่างที่บอกไปแล้วค่ะในส่วนของกรมราชทัณฑ์เขาวางมาตรการในการคุมเข้มแล้วก็เฝ้าระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วเนื่องจากว่าอาจจะโดนผู้ต้องขังคนอื่นทำร้ายร่างกายหรือตัวของเขาเองที่อาจจะทำร้ายตัวเองด้วยนะคะหรือในกรณีถ้าไปเจอผู้ต้องขังคนอื่นๆ
ครับ
ที่อาจจะเคยบาดหมางกันมาก่อนก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีเหตุทะเลาะวิวาทกันในเรือนจำนั่นเองก็จำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมเป็นกรณีพิเศษซึ่งอาจจะต้องมีคนเฝ้าคอยดูมีกล้องวงจรปิดคอยดูพฤติกรรมต่างๆนะคะแล้วก็ยืนยันบอกว่าภายในเรือนจำเนี่ยมีความมั่นคงสูงไม่สามารถที่จะหลบหนีออกไปจากเรือนจำได้ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการ กักโรคนะครับ โดยใช้ระยะเวลาเนี่ยในการกักโรคประมาณสิบวันนะครับ นะครับเพราะว่าในกระบวนการในการรับตัวตรงนี้จะต้องผ่านระยะเวลาสิบวันตรงนี้แต่ถามว่าการการแยกการคุมควบคุมเนี่ย ยังมีความจำเป็นที่จะต้องต้องทำหลังจากนั้นนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นคดีซึ่ง ต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับในคดีที่มีความสำคัญซึ่งเราทางกรมราชทัณฑ์นะครับก็มี มีข้อกังวลตรงนี้จึงได้วางมาตรการนะครับหรือ เอส โอ พี ไว้ในการที่จะต้องแยกคุมขังแล้วก็เฝ้าระวังเป็นพิเศษ ในแง่ของการที่จะโดนผู้ต้องขังอื่นก็ดีทำร้ายร่างกายนะครับหรือตัวของเขาเองเกิดความคิดที่จะ ทำร้ายตัวเองตรงนี้นะครับก็จึงมีความจำเป็นที่จะต้อง มีการควบคุมเป็นพิเศษนะครับ